มานีซื้อเป็ดย่างมา ห้า ตัว ในราคาตัวละ สองร้อย บาท เท่ากันทุกตัว มานีนำเป็ดย่างมาขาย โดยเป็ดย่าง สาม ตัวแรก ขายได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็ดย่างที่เหลือขายได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าเมื่อขายหมดแล้ว มานีได้กำไรทั้งหมดกี่บาท โจทย์ข้อนี้เราต้องคิด แยกเป็นคิด สอง รอบนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำกำไรมาบวกกันนะครับ ก็เราไฮไลท์ไปนิดนึง เราต้องการรู้ว่าได้กำไรทั้งหมดกี่บาทนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราโฟกัสไปที่การคิดหากำไรเลย แล้วเราเอากำไรในแต่ละครั้งอ่ะมาบวกกันแค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ขยายความแล้วแยกคิดเป็น เป็นกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นเป็ดทั้งหมด สาม ตัวเนาะ อันนี้เป็น สาม ตัว นะครับ และกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้จะเป็นเป็ดทั้งหมดก็มีทั้งหมด ห้า ตัว สาม ตัวขายไปแล้วก็เหลืออีกสองตัว เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น สอง ตัว นะครับ โอเค งั้นเราก็มา เริ่มต้นคิดกันนะครับ ในโดย ขั้นที่หนึ่งคุณครูจะคิดที่กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจำนวนเป็ดทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สาม ตัว โอเค ต้นทุนเป็ด สาม ตัวเนี่ยเท่าไหร่ครับ ตัวหนึ่งมันคือ สองร้อย บาทใช่ไหมครับ เนี่ยตัวละ สองร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนของเป็ด สาม ตัวนี้ก็คือ อ่า เราเขียนนิดนึงก็ได้ทุนก็ สามคูณสองได้หกเนาะ ทุน หกร้อย บาท อืม ทุน หกร้อย บาท แต่ <coughs> เดี๋ยวเราจะมา คิดเป็นตัวกำไรเลยนะครับ อ่า เราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือ เราอยากหากำไรเนาะ เพราะฉะนั้นครูเอากำไรไว้ฝั่งขวามือ นะครับ แล้วก็ทุนไว้ฝั่ง อ่า ซ้ายมือนะครับ คำว่ากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียน คำว่ากำไร สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย จะได้กำไร สามสิบ บาท จำได้ไหมครับ คุณครูพูดประโยคนี้บ่อยๆ ในหลายๆคลิป กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท จะได้กำไร สามสิบ บาทเนาะ คุณครูเขียนไว้ในนี้เลยนะครับ ก็แสดงว่า อ่า ไอ้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือถ้าทุน หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะได้กำไรนะครับ อ่า ได้กำไร สามสิบ บาท แต่การขายเป็ด สาม ตัวแรกของเรานะครับ เนี่ย สาม ตัวของเรา ทุนมันคือ หกร้อย บาทครับ อ่า เราเอาทุน หกร้อย มาคิดนะครับ ก็คือทุนมันคือ หกร้อย บาทนะครับ เอ๊ะ ทุน หกร้อย บาทได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ ก็สเต็ปเดิมของเราเลย ก็คือนำ หกร้อย วิ่งขึ้นไปคูณกับ สามสิบ นะครับ และนำ หนึ่งร้อย ลงมาหารนะครับ อ่า แล้วนักเรียนก็ คำนวณนะครับ อ่า ตัดศูนย์ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้หก สามสิบแปดเนาะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ไอ้นี้คือกำไรก้อนแรกนะ กำไรก้อนแรกได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้หกสิบคูณสามนะครับ โอเค เราได้กำไรก้อนที่หนึ่งเรียบร้อยละ ต่อมาเรามาคิด อ่า กำไรก้อนที่สอง ก็คือกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้คือสองตัวถูกไหม เพราะเป็ดมีห้าตัวเนาะ เมื่อกี้เป็นสามตัวละ อ่า สองตัวทุนเท่าไหร่เนี่ย สองตัวทุนก็ต้องเป็น อ่า ทุนก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุน สี่ร้อย บาทนะครับ ก็คือเป็ดมันตัวละสองร้อย สองตัวก็ทุน สี่ร้อย บาท อยากหากำไรเหมือนเดิม ก็เอากำไรไว้ฝั่งขวามือหรือด้านหลังนะครับ แล้วก็เทียบกับต้นทุนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น อ่า กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะได้กำไรนะครับ อ่า ได้กำไร สี่สิบ บาทนะครับ แต่ทุนจริงๆนะครับ ในการขายครั้งนี้ก็คือทุนมัน สี่ร้อย บาทนะครับ จะได้กำไรเท่าไหร่ล่ะนะครับ ก็คือคิดสองรอบแบบนี้นะครับ นักเรียนยังไม่ต้องกลัวว่ามันจะช้าหรือว่ายาวนะครับ เอาความเข้าใจไปก่อนนะครับ แล้วก็พอเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นปุ๊บ เราก็ไปออกแบบ เป็นความเข้าใจตัวเองอีกทีหนึ่งได้นะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อย วิ่งขึ้นไปคูณกับ สี่สิบ นะครับ แล้วก็เอา หนึ่งร้อย ลงมาหารนะครับ นี่ คูณเอา สี่ร้อย วิ่งขึ้นไปคูณกับ สี่สิบ แล้วก็เอา หนึ่งร้อย ลงมาหารเห็นไหมครับ แล้วเราก็ตัดตัวเลขนะครับ ก็ตัดศูนย์ได้สองตัวอย่างนี้ สี่ สี่ สิบหก ได้หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็อันนี้ได้หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรทั้งหมดก็คือเอาสองก้อนเนี้ยมาบวกกันนั่นเอง เนี่ยเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบ มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นกำไรทั้งหมดเนาะ ก็ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นกำไรทั้งหมด แปดละ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ก็ได้เป็น สามร้อยสี่สิบ บาท ครูเขียนตรงไหนดี <laughs> เต็มนะครับพื้นที่ อ่า เขียนล่างสุดได้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อขายหมดแล้วนะครับ ได้กำไรทั้งหมดนะครับ เอาทั้งหมดแล้วนะ ทั้งหมดก็คือ อ่า หนึ่ง อ่า เขียนนิดนึงด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ สามร้อยสี่สิบ บาท เนาะ จากการที่เรา อ่า คำนวณมาสองรอบนะครับ คือคิดแยกกันสองรอบเลยนะครับ ก็ อ่า น่าจะช่วยให้เห็นภาพนะครับ ว่าต่อให้มีเปอร์เซ็นต์สองตัวอยู่ในโจทย์เดียวกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจว่า เอ้ย มันคิดยังไงดีนะครับ นักเรียนค่อยๆมองแล้วก็ออกแบบดู อย่างกรณีข้อนี้ให้มาห้าตัว แต่มันแยกคิดสามตัวกับสองตัวเห็นไหม แล้วเราก็คิดทีละทีละขั้น หลังจากนั้นก็เอามาบวกกัน นักเรียนก็จะได้คำตอบว่ากำไรมันคือ สามร้ ร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่าไอ้รอบแรกที่ขาย สาม ตัวเนี่ยได้กำไรไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะว่ามันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกร้อย และรอบที่สองที่ขายไป สอง ตัวเนี่ยได้กำไรมา หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะว่ามันคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากอ่าสี่ร้อยนะครับ แค่นั้นเองเนาะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียในการต่อยอดความเข้าใจเดิมที่นักเรียนมีอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ